คือสำหรับที่ดูเนเธอร์แลนด์มาเนี่ยนะครับ ก็คือผู้เล่น 6 คนเนี่ยเขาเล่นมา 3 เกมนะครับ ก็ คือไม่เปลี่ยนตัวเลยนะครับ 6 คนที่ลงหลักในสนามก็จะเป็นผู้เล่นชุดเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นแผนการเล่นเขาก็แต่ละหน้าเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่ ก็ใช้ล็อกเดิมๆ แต่ว่าที่น่ากลัวคือเขารูปร่างสูงนะครับ แล้วก็ การตีบอลของแต่ละคนในทีมเนเธอร์แลนด์เนี่ยทุกคนค่อนข้างดีครับ ก็คือบอลเร็วก็ออกแต้มค่อนข้างเยอะ บอลหลักก็ออกแต้มค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างอันตรายทุกตำแหน่งนะครับ เราคงต้องทำเกมเสิร์ฟนะครับ อย่างแรกเลยทำเกมเสิร์ฟแรกเขาก่อนไม่งั้น หน้าบล็อกเราจับบล็อกค่อนข้างยากครับ แล้วก็ส่วนเกมรุกเราก็คง เจอผู้เล่นสูงๆก็คงเน้นเรื่องของการรุกที่รวดเร็วนะครับ แล้วก็ถ้ามีจังหวะฟรีบอลมีอะไรเนี่ยก็จะเล่นผสมผสานบ้างครับในบางจังหวะครับ
เราตั้งเป้าหมายแค่ไหนคะสำหรับเกมนี้
ก็คืออยากได้เซตกับเขานะครับสำหรับเนเธอร์แลนด์ต้องยอมรับว่าเขาเป็นทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็รูปร่างสูงใหญ่ก็หวังว่าจะได้เก็บเซตเขาได้บ้างครับ
ค่ะ